สวัสดีค่ะสาวๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโต๊ะเครื่องป้าค่ะ รายการที่จะพาสาวๆนะคะ ไปบุกทุกซอกทุกมุมทำสวยของสาวเด็ดคนดังใน Jeban.com ค่ะ และหลายคนนะคะก็ถามเข้ามาค่ะว่าโต๊ะเครื่องป้าของเราหายไปไหนตั้งนาน ต้องบอกก่อนเลยว่าที่เราหายไปเนี่ยนะคะ เราแอบไปซุ่มเงียบค่ะ เพื่อพัฒนารายการให้สดใหม่แล้วก็ไฉไลกว่าเดิมค่ะ พูดถึงโต๊ะเครื่องป้าเนี่ยก็ต้องมีป้าอยู่ในรายการใช่ไหมคะ ว่าแล้วเนี่ยป้าของเราตอนนี้เนี่ยรออยู่ที่นั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเป็นว่าเราไปหาป้ากันเลยดีกว่าค่ะ และอีกหนึ่งพิธีกรโต๊ะเครื่องป้าของเรานะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นป้านั่นคือป้าจีนนั่นเองสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
พี่จีนอยู่กับเราแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่หน้าคอนโดของแขกรับเชิญพี่จีน
ใช
ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะคะ
่
มาพูดถึงเขากันหน่อยไหมว่าเป็นใครสาวคนนี้สาวหรือเปล่านะ บุคคลคนนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยนะคะ ก็เธอก็มีผลงานมากมาย ก็เป็นทั้งแบบแต่งหน้านิตยสารแต่งหน้าพิธีกรแต่งหน้าโอ้เยอะแยะมากมาย เยอะมาก และแน่นอนเราก็เชื่อว่ากรุทำสวยของเขา
ค่ะ
ที่สรรสร้างความงามพวกนี้ก็ต้องเยอะใช่ไหมพี่จีน
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราได้เลือกมาแล้วนะคะว่ากรุของเธอคนนี้เนี่ยจะต้องมี item ที่เอาไว้สำหรับงานสร้างสรรค์ แล้วก็งาน makeup ที่สนุกสำหรับที่เราจะไปค้นกันแน่นอน
งานความสวยต้องมาเต็มคนนี้
ใช่
เอาเป็นว่างั้นเราขึ้นไปหาเขากันเลยดีกว่าไหม
โอเค ไปเลย
ไปกันเลย
นะ เย่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือพี่แจ็คนั่นเองขอเข้าไปบุกบ้านหน่อยนะคะ
เชิญเลยค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ไว้ย่อไว้ย่อ
ไป
นางเก่าไง
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในบ้านพี่แจ็คเรียบร้อยแล้วขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะสวัสดีค่ะ
ได้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่แจ็คนั่นเองพี่จีน
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปบุกบ้านเขาไปรื้อของของเขาเราก็จะมารู้กันนิดนึงนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยหรือพี่แจ็คนั่นเองเนี่ย
เขาเป็นใคร
เขาเป็นใครเขาทำอะไรเขามีอะไรที่มีผลงานที่เราถึงแบบต้องมา
อ่า อ่า
ต้องมาบุก
บุกบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็แจ็คหรือแบบที่รู้จักกันในชื่อ Jack MakeUp นะคะ
ยังได้นะ
<laughs> ค่ะก็แจ็คความจริงก็เป็นช่างฟรีแลนซ์แต่งหน้านี่แหละนะคะก็แต่งหน้า สวยงามทั่วไปนะคะแต่ว่าด้วยความที่ชอบ เรื่องของเครื่องสำอางนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยเยอะแบบ ที่ถามไถ่แบบเทคนิคความงามอะไรอย่างเงี้ยของเราเราก็เลยเปิดเพจค่ะเพื่อที่จะแชร์ความสวยความงามจนกระทั่งมันต่อไปในลิงก์ของ
ค่ะ
YouTube เราก็เริ่มที่จะเรียนรู้ การตัดต่อวิดีโอเอง <laughs>
อ่า
แล้วก็แบบลองทำเองเริ่มมีคนดูมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะจากเพจเป็น1คน2คนเป็น10คนตอนนี้เป็น
ค่ะ โอ้ย
55,555 คนค่ะ
เอ๊ะตบมือ ก่อนหน้าที่จะมาเป็นช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์เหรอคะ
ค่ะ
คือแบบเล่าถึงเส้นทางในการเดินทาง
ประสบการณ์
ในเส้นทางสายนี้
ว่าสเปะสปะแค่ไหน
เออเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> ค่ะก็คือความจริงแบบว่าเริ่มต้นตั้งแต่อยู่ม.ปลายเลยแบบม.5 ม.6 อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีรุ่นพี่ช่างแต่งหน้าคนนึงเราเห็นเขาแต่งแล้วก็เฮ้ยทำไมเธอแบบทำเหมือนแบบเนรมิตเลยอ่ะแบบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบชอบไปนั่งดูไปแบบหยิบจับเครื่องสำอางเขาแล้วเราก็ชอบสมัยเด็กๆจะชอบดูพวกนิตยสารคลีโอ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแบบ มันมีกิมมิกนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอยากซื้ออยากจับอยากลอง
ค่ะ
ค่ะพอมีตังก็ซื้อมาลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รุ่นพี่คนเนี้ยเป็นคนที่ช่วยเหลือเรานะคะแบบช่วยสอนเทคนิคต่างๆคราวนี้พอเริ่มเรียนรู้เรื่องของเครื่องสำอางเสร็จปุ๊บก็พี่เขาก็ลองให้เราลงรองพื้น ลงโอ้โหลงแล้วเขาไปงานเยอะๆค่ะแต่งหน้าหลีด10คนอะไรอย่างเงี้ยนี่จ้านะที่ลงรองพื้น
ลงพื้นอย่างเดียวคือไม่ได้แต่งตาอะไรอย่างนี้
<laughs> ลงรองพื้นอย่างเดียวลงทั้งปีเลยจ้าลงเป็นปีจนแบบลงเนียบอะค่ะจนแบบลงแบบเก่งมากหลังจากนั้นก็เริ่มรับงานเองนะคะพอเข้ามาอยู่ในมหาลัยเรียนจบ
ค่ะ
เราก็ไปสมัครงานในด้านของเครื่องสำอางนะคะเป็น
อืม
BA อยู่ในแบรนด์เครื่องสำอาง
ค่ะ
แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าพอหลังจากนั้นก็มีงานนอกเยอะมากอะค่ะก็เลยต้องตัดสินใจลาออกมารับงานนอกใช่
เชื่อว่าวันนี้ของทุกอย่างต้องแน่นมากจริง
ใช่
จุก
ๆใช่ไหม
จุก
นี่ไม่ได้ถามจริงว่านี่ได้มีการจัดบ้านอะไรไว้
ก็
ก่อนหรือเปล่า
บ้านเจ๊ก็เป็นอย่างนี้เลยอะ <laughs> ไม่ใช่
เกลียด
ปกติก็ไม่ได้สะอาดขนาดนี้หรอกนะ
งานเอาเป็นว่าถ้าพูดถึงเรื่องบ้านขนาดนี้แล้วเนี่ย
มาดูกันนิดนึง
พาไปดูเลยดีกว่าเอาทุกซอกทุกมุมเลยนะ
คือมันเรียบร้อยแต่ภายนอกไงแต่เปิดตัวปุ๊บ
อ่างั้นเริ่มที่ข้างหลังนี้สิคะพี่แจ๊คมีอะไรบ้าง
โอเคค่ะก็ตู้แรกเนี่ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ผม
โอ้โห
นะคะ
อ่า ดูเหมือนไม่เต็มแต่แน่น
เหมือนไม่เต้นแต่แน่นนะคะ
อ่า
แล้วก็นี่
อันนี้มีอะไรบ้างอะคะ
ตู้นี้เป็นสต็อกที่แบบ เครื่องสำอางที่เราบางทีซื้อมาหรือสปอนเซอร์ส่งมาแล้วยังไม่ได้ใช้ก็จะอยู่ในลังพวกนี้
ค่ะ
มีเครื่องทำทาโกยากิด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
คือหลากหลาย
อันนี้
ไม่แยกประเภท
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ความจริงก็จะเป็นมุมสำหรับแต่งหน้านะคะแล้วก็เรียนแต่งหน้าด้วยนะคะ
อ๋อแสดงว่าก็คือมีคนมาเรียนแต่งหน้ากับพี่แจ็คที่
ใช่เป็น private group ก็มีลูกค้านะคะ
นี่ อุ้ยเก๋อะมีไฟเลย
ก็ จะเป็นแบบพวกกรุบกริบเครื่องสำอางจุกจิกที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้ก็มีตู้นี้ด้วย
อุ้ยมีอุปกรณ์ติดผมเจ้าสาวอะไรอย่างงี้
ใช่อุปกรณ์ติดผม พวกนี้นะคะแล้วก็ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ขนตา อันนี้นะคะ
โอ้
ตู้ขนตาขนตาเยอะมากเดียว
รู้สึกตื่นตาตื่นใจตลอดเวลาที่แบบเห็นขนตาคนอื่นอะ
<laughs> อันนี้ก็แบบเครื่องสำอางแบบบางทีใช้แล้วเบื่อเบื่อก็มาเก็บเอาไว้
อ่
ใช
นะมี่เบื่อด้วยอ่ะ
า
มีเบื่อ
มีเบื่อ
ยกให้เราได้นะ
ได้มาเหลือเอาไปเลยแล้วก็ตามแบบว่าตามลิ้นชักก็มีนะคะแบบลองเปิดดูลอง
<laughs> ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่อุ๊ย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ในนี้น่าเล่น
อุ้ยตายแล้ว
ใช
เถอะ
่
นี่นะคะ
ใช่
โห
อันนี้แบบไม่ค่อยได้ใช้เราก็จะเก็บเอาไว้
นี่เขา
นี่เห็นไหม
ตัวฮิตของสาว
เฮ้ยนี่ Jeban.com จ้า
ๆพรีเมียมสุดๆอ่า
ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีมุมกินข้าวตรงนี้แล้วเป็นมุมศิลปะนะคะเปิดเปิดเปื้อน
ค่ะ จะสังเกตว่าพี่แจ็คคือเป็นคนชอบโทนขาวดำเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็แบบชอบถ่ายรูปอ่ะแต่ไม่เซลฟี่นะ
ดูหนังมันมาก
<laughs> ใช
ดูรูปนี้นะ
ดู
่
คะ
มาก
โอ้โห
ยิ่งกว่าเซลฟี่นะคะ
อันนี้ที่ไหน
ยิ่งกว่า
รูปนี้นะคะ
บ้างคะเนี่ยที่ถ่าย
ก็ตามแบบที่ท่องเที่ยวต่างๆเขาใหญ่ มาลดีฟเกาะตาชัยอนุนปานบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายที่แต่เป็นคนชอบนางเงือก
เก รๆอ๋อ
จะสังเกตว่าแบบพวกตู้อะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบเป็น
นาง
ใช
กลีบ
เงือกนาง
เป็นแบบเปลือกหอย
่ ล่าสุดก็แอบเห็นใช่ไหมล่ะใน Facebook ว่าเป็นนางเงือกติดเกาะอยู่นะคะ
<laughs> เบาๆ ใช่มี เดี๋ยวเอามาโชว์
โอเคเอามีตรงไหนอีก
นะคะด้านนี้ นะคะก็จะเป็นห้องน้ำมุมนี้
ค่ะ
ลองดูนะคะ
โอ้ยขาว
ห้องน้ำขาวๆชอบสีลาเวนเดอร์ค่ะ
ขาวเชียว อ่า
ทางสีลาเวนเดอร์ ก็นี่คือตู้สกินแคร์ที่ใช้
ค่ะ
มีทุกจุดอีกแล้วนะคะ
เอง ตู้แบบอันนี้คือใช้เองนะคะก็จะเก็บไว้ในนี้
จ้ะ อืม
ครีมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูเป็นผู้ชายเป๊ะๆอ่ะ
ตกลงนางเป็นผู้ชาย
เออใช่ละพูดผิด
<laughs> เป็นตุ๊ด
นี่หนูไม่ได้พูดนะคะพี่
<laughs> ดูเป็นคนเยอะๆใช่ปะ
ดูเป็นคนแบบเนียบๆนะ
ไม่เนียบหรอกไม่เนียบหรอกค่ะเชิญเลยแล้วก็
เนียบมากเนียบมาก
อันนี้ห้องอะไรเอ่ย
อันนี้ห้องนอน
ห้องนอน
แจ็ค
นะคะ
แล้วโต๊ะเครื่องแป้งเธออยู่ไหน
เครื่องแป้ง
เออใช่อยู่ไหนอะคะ
ไม่ต้องมีค่ะเรามีปิ้ง
ค่ะแล้วก็มุมทำสวยของพี่แจ็คเนี่ยนะคะก็ไม่ใช่โต๊ะเครื่องแป้งที่ไหนแต่เป็นสองกระเป๋าใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าเรานี่เองทำไมถึงเป็นกระเป๋าอ่ะพี่แจ็ค
ใช่ค่ะก็ คือด้วยความที่ ลูกค้าเขาไม่ได้มาแต่งที่นี่ตลอด <laughs> เราต้องไปหาเขานะคะก็เลยต้องไปใส่กระเป๋าไปเนาะแบกกันไปแต่ว่าเวลาเราเลือกเนี่ยเราต้องแบบเอาให้น้ำหนักเบาแล้วก็คล่องตัว
ค่ะ อ๋อ ค่ะไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ลองมาดูนะคะก็ต้องเป็นกับเปิดหน้าด้วยแล้วก็ต้องแบบมีก้ล่องที่พอดีอย่างนี้เพราะว่าเราต้องแบบ
โอ โอ้ดูเป็นระเบียบ
มันต้องเป็นระเบียบแล้วก็หาของง่ายนะคะก็จะ
ค่ะ ไหนมาดูทีละอันสิคะ
กล่องเล็กๆกล่องลิปนะคะ
อันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
เป็นลิปค่ะ
นี้ลิฟค่ะเดี๋ยวจะรับหน้าที่รื้อให้
ได้ค่ะอันนี้เป็นสีแก้ม
ชอบค่ะ
สีแก
ทั้งหมดแล้วก็เป็นแป้งผสมรองพื้น
้ มอันนี้ ค่ะ
นะคะลองเปิดดู
อันนี้เป็นอะไรคะ
อุ๊ยตาย
อันนี้จะเป็น สีตาพวกอายแชโดว์แล้วก็ลิปสติกเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
อ
นี่
อลังก๋าร
อ palette ต่างๆนะคะอยู่ในนู้น
ใช่ค่ะพวก palette ตา ค่ะแล้วก็
อ๋อเป็นบลัช
พวก base รองพื้นพวก
ค่ะ
base makeup จะอยู่ในกล่องนี้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะมีกระเป๋าเล็กอีกใบหนึ่งนะคะ
ค่ะ อ๋อกระเป๋าเล็ก
เดี๋ยวอันนี้
เอากระเป๋าเล็ก
เราโยนไปไว้
งั้นเรารื้อ
ไม่ค่อยเล็กอ่ะพี่ช่วย
งั้นเรารื้อทุกอย่างออกมาดีกว่าไหม
ได้ได้ค่ะได้ได้ได้
โอเคแล้วรื้อทีเดียวเลยดีกว่า
โอเค
เอาไว้ริมนู้นเนาะโอ
อ่า
เชิญค่ะ
เค
present เลยค่ะขาย
อุ้ย
<laughs> อันนี้ขนตา
สินค้า นี่เธอพี่รู้สึกว่ามันเหมือนการที่แบบไปเหมือนขายตรงอ่ะที่แบบลาก
อ่า
เออจริง
กระเป๋าไปแล้วก็กดปิ้งป่องแล้ว
ใช
ค่ะ
ก็แบบฉันมีอะไร
่มิสที
อันนี้เราก็มีบริการของ
อีนี่นะจ๊ะผ้ามาจากไซอะไรอย่าง
ขนตาปลอม
อ่ะ
เงี้ยนะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ไม่ได้มาขายผ้า อ๋อลืมเลยอันนี้เป็นแปรงค่ะกระเป๋าแปรง
อ่ะ แปรงเปิดมาเป็นขนขน
แปรงทั้งหมดอย่างนี้
อันนี้อุปกรณ์นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เราก็จะรื้อต่อไปนะคะ
แปรงสเปรย์ล้างแปรง
นี่อันนี้ก็ขน
อันนี้ก็เป็นพวกแป้งฝุ่น
อ่าฮะ นี้แป้งผสม
กับอายแชโดว์เนื้อครีม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วลิปที่อยู่ในนี้กับลิปที่อยู่ในนี้ต่างกันเยี่ยงไร
ต่างกันความจริงกระเป๋าลิปกลอสจะมีใบใหญ่อีกใบหนึ่งแต่ว่าไม่ไหวแล้วอะหนักมากก็เลยแบบใส่แค่ในนี้อันนี้จะ
ค่ะ อ่า
นี่ก็มาสคาร่า
เป็นพวก ลิปครีมซึ่งแบบเป็นแบบ สีจะชัด
ค่ะ
กับพวกสีชัดทั้งหลายแต่อันนี้จะเป็น gloss เฉยๆใช่แยกใช่ค่ะ
อ๋อก็คือแยกประเภทไว้ด้วย
หลักๆกล่องนี้จะเป็นพวกลิปสติกที่เป็นแท่งนะคะแบบ
ค่ะ
makeup บางคนเขาจะแบบใส่เป็นตลับแบบตัดตัดตัดเอาไว้ไม่ชอบอ่ะมันไม่สวยอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
มันต้องแบบหยิบเป็นแท่งออกมาแล้วก็แบบ
เราอยากพกเต็มแท่ง
สี
อ่า
แท่งมันสวย packaging อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบอันนี้ชอบมากแท่ง
โอเค
Oriflame อะไรอย่างงี้นะคะมี
ค่ะ
Burberry
อืม
Sephora
ค่ะ
มี Shiseido อันนี้ก็ชอบเนื้อดีมาก
แสดงว่าอันเนี้ยไม่ได้แบ่งตามราคาใช่ไหมคะ
ไม่ได้แบ่งเลยมีตั้งแต่ถูกยันแพงถูกมากยันแพงมาก
อืม
<laughs> ค่ะเพราะว่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกอายแชโดว์
ค่ะ
นะคะที่เป็น palette ของ Bobbi Brown หลักๆแล้วก็ใช้อันนี้ที่ใช้
โอ้บ๊อบบี้บราวน์เยอะมาก
ใช่มี5 palette ค่ะ
มีอันนี้ด้วย
อุ๊ยอันเนี้ยน่าเล่นมากเลยอ่ะพี่ชอบ
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์
เออ กลับด้าน
อีกด้านหนึ่งจะเป็นรองพื้นนะคะคือต้องมีทุกเฉดอะเพื่อแบบบางทีเราไปเจอนางแบบผิวสีในแบบผิวสีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบถ้าไม่มีก็คือตายอะ
ค่ะ อ่า อืมอ่า
อันนี้ก็จะเป็นพวกกล่อง skincare กับรองพื้นแล้วก็พวก
ค่ะ
base BB อะไรต่างๆนะคะก็จะเป็นแบบถ้าขวดนะคะที่จะใช้บ่อยๆ ก็จะมีอันนี้พวกรองพื้นเนื้อครีมแบบ Cover Mark
ค่ะ
รุ่น X
เอออันนี้เขาบอกว่าเหมาะมากกับแต่งหน้าเจ้าสาวใช่ป่ะคะ
ดีมากใช่เหมาะกับเจ้าสาวคือมันแบบงานจะเสร็จเร็วมากเพราะว่ามันปกปิดเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารองพื้นที่มันดีมันก็จะมีผลค่อนข้างเยอะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อ่ะ
คือเน้นปกปิดแล้วก็
เยอะมากอะค่ะ
เยอะค่ะแล้วก็เป็นพวกรองพื้นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบน้ำทั่วไปแต่ที่ชอบนะยี่ห้อเนี้ย
ค่ะ
Elise
อ๋
บางคนอาจจะมองข้ามแต่ว่าคือเคย
พี่เคย test อยู่เหมือน
อันนี้มันดียังไงอะคะเจ้าตัวเนี้ย
ใช่ ตัวนี้มันจะออกแนวแบบมี moist เล็กๆ
Moist
yeah นะคะแบบมันจะชุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สีมีให้เลือกน้อยแล้วก็เน้นปรับปกปิดปานกลาง
อ่า ค่ะ
ประมาณนั้นแบบบางคนผิวแห้งอ่ะใช้ดีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสาวไทยส่วนใหญ่ก็จะผิวมัน
ใช่
ใช่
ส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะใช่ใช่ใช่
แล้วด้วยอากาศเนี่ยค่ะเนาะอากาศ
ใช่
หรือบางครั้งก็จะไม่ใช่ผิวมันแต่ว่าเป็นผิวขาดน
dehydrate
ขาด้น้ำอืม
ำอะไรอย่างนี้
เจอเยอะมากนะคะอันนี้เป็นปัญหาเนี่ยเวลาแต่งหน้ามาก
ใช่
เอาแล้ว
มาก
แล้ว
ทำไง
มาก
ก็จะไม่รู้ด้วยไงว่าเป็นผิวขาด
อะคะ
ใช่คือตัวเองแบบเข้าใจว่าเอ๊ะผิวสรุปผิวฉันแห้งหรือฉันมันนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็มันเดี๋ยว
น้ำ เออ
ค่ะ
ก็งงไปหมดผิวขาดน้ำมันมาจากหลายสาเหตุนะคะจริงๆแล้วแบบบางทีขาดการบำรุงอย่างต่อเนื่อง
อ่า ค่ะ อืม
ใช้ยาสิวกินยาสิว
ค่ะ
หลายอย่างแต่ว่าอันนี้ก็แนะนำนะอย่างหน้าใจเองอย่างเงี้ยจะใช้ตัวนี้
ตัวนี้เหรอคะพี่แจ็คใช้อัน่นี้เป็นอะไร
ใช
เอ่ย
Etude BB Magic Cream ซึ่งแบบเป็นหลอดสีม่วงซึ่งแบบใช้มาตั้งแต่อยู่
ก็คือตอนนี้ที่พี่แจ็คใช้อยู่
ไม่อันนี้วันนี้ไปถ่ายรายการมาหน้าแน่นนิดนึงก็จะใช้อีกเลเวลหนึ่ง
นี่แน่น
นี่แน่
แน่นยังเนียนเลยอ่ะแบบ
แน่น
เออ
ว่าเหมือนกับไม่แต่ง
เดี๋ยวนะแสดงว่าไอแล้ว
มันไม่แต่ง
item ไหนที่พี่แจ็คใช้ทุกวันนะคะ
ใช้ทุกวันกับหน้าตัวเอง
ที่แต่ง ที่แต่งก็คือตัวนี้
ก็คือตัวนี้เลยใช่หลังแบบทา skincare อะไรก็ตัวนี้บางทีก็ไม่ลงแป้งเลยตัวนี้จบทีเดียวลงทั้งหน้าลงใต้ตาด้วย
แต่ผิวนางดีอ่ะ
เมา
เออให้พี่สิลงออกมานี่ก็อ๋อ
นั่นน่ะสิมาที่อ่ะกระปุก
ค่ะ อ่ะอันนี้
เอาอันไหนกันเอาอันไหน
กระปุกนี้อุ๊ปส์
อันนี้อ๋อ
มีอะไรบ้าง
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้จะเป็นสีแก้มกับพวกแป้งผสมรองพื้นนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
มีที่ชอบก็จะเป็นเบอร์เบอรี่
อืม
แบบว่า bronzer นะคะแล้ว
อ๋อ
เลอค่า
ก็ ใช่เลอค่าตลับเลอค่าโซกสีแก้มสีแก้มนางจะแบบนัวๆดีอะชอบสีนัวๆอย่างนี้แต่สีสดๆเราก็มีนะพวก
อืม
Etude Candy Doll สีสดๆแบบไว้หน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็บีซู นี่ก็โอเค นี้
บิซู
แล้วสีตัวไหนที่มันแบบติดแน่นทนทานปึ๊กมากแบบ
ติดแน่นทนทานมากเหรอคะก็เบอร์เบอรี่นะคะกับบ๊อบบี้
อือหือ
เบอร์เบอรี่กับบ๊อบบี้จะสีค่อนข้าง นิดเดียวอะชัดเลย
อ่าฮะ
ใช่ตัวนี้แหละที่จะบอก
แล้วมันก็คือติดทนใช่ป่ะคะ
ติดแน่นใช่ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะ
อืม
อืม
เพราะบางทีถ้าเราลงแป้งเยอะเกินไปอ่ะเวลาปัดแก้มสีก็ไม่ค่อยติดลงแป้งคือลงแค่ให้แบบรองพื้นมันเซ็ตตัวพอนะคะเราเวลาลงสีคือแบบบางคน
ค่ะ
ถูแล้วก็ทาเลยบางทีก็
อืม
ไปไหนจ๊ะ
แล้วการปัดแก้มเนี่ยการที่แบบเราอ่ะเราจับแปรงนะแล้วก็
นี่ ค่ะ
เออ
เรานัวนัวเบาๆค่อยๆวนกับการที่แบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแต่ว่าเฮ้ยกดหนักๆเพื่อ
ค่ะทำยังไงดี
อืมอืมอืม
ให้ สีมันติดเนี่ยอันไหนมันจะทนทานนาน
อืมแล้วมันมีแบบที่เป็นอย่างเงี้ยด้วยอะแบบแถบแถบอะ
ต้องนัวนัว
เออมันต่าง
บางคนก็จะแบบ
no
กันยังไง
แถบแถบอะ
ถ้าแบบ
เออยังไงอะคะ
มันแล้วแต่คือถ้าเกิดเราอยากได้แก้มที่มันกลมตรงนี้
อืม
บางคนไม่ได้อยากให้สีแก้มมาตรงนี้อยากได้แค่แบ๊วๆมีสีตรงนี้ก็ปัดกลมตรงนี้
อื
แต่ว่าอันนี้ต้องลงสีทีละน้อยเพราะถ้าลงสีเข้มปุ๊บมันก็จะแบบแดงเป็นตุ่นลิงอะค่ะ
อืม
แต่แบบถ้าเกิดว่าอยากให้แก้มดูเป็นธรรมชาติปัดลงอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะค่อยๆไล่สีแล้วก็ใช้ทั้งสองสีต่อกันหรืออีกสีหนึ่งก็จะเป็นไฮไลท์ก็จะเป็นอีกตรงนี้อีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ตลับนี้จะแบบเอาไว้พวก lip stain แล้วก็พวก crayon นะคะที่เป็นแบบลิปดินสอแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราไม่ได้พก ลิปเป็นแท่งๆไปแล้วก็แบบรีบมากแล้วก็ปึ๊กกล่องเดียวจบค่ะและต่อจากนี้ก็จะเป็นพวก
เป็นกล่อง ในถุง
ถุงๆเล็กๆนะคะก็จะเป็นอย่างถุงนี้ก็จะเป็นอายไลเนอร์ดินสอทั้งหมดก็จะมีทุกสีเลยสีขาวสี
มีอะไรบ้างเอ่ย ค่ะ อ่า
ม่วงสีน้ำเงินสีเขียว
อันนี้
อันนี้เทน ติดตาสองชั้น
เทรน
อ่
ไม่ใช่เทน
สำหรับบางคนที่แบบตาไม่เท่า
า
ใช
กันอะไรอย่างนี้
่ อันนี้ซื้อจากไดโซก็ต้องดูดีๆนะคะเพราะใช้มาหมดแล้วทุกยี่ห้อบางยี่ห้อบางอันก็ดีบางอันก็ไม่ดีบางอันมันไม่ค่อยติดตาบางอันพอดึงออกมามันดึงยากแล้วมันก็เสียไปเลยเสียทรงอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
ค่ะ ค่ะอ่ะถือว่าอันนี้ยี่ห้อนี้ดีสุดเหรอคะ
ไม่ถึงกับดีสุดจะมีอีกอันนึงค่ะที่แบบจะใช้เรารู้สึกว่าโอเคคืออันเนี้ยค่ะ เมเลียนอะไรเนี่ย
อืมอืมอืม
ใช่ซื้อที่ประตูน้ำซึ่งแบบมันจะเป็นร้าน
แล้วคือมันสามารถใช้แล้วใช้อีกได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะใช้เสร็จก็คือทิ้งไปเลยใช่เพราะกาวมันถ้าดึง
ใช้แล้วใช้เลยใช่ป่ะ
ค่ะ
ออกปุ๊บก็จบเลยนะคะอันนี้
มาดูที่ถุงต่อ
ถุงนี้ก็จะเป็นพวกมาสคาร่าปัดคิ้ว
ค่ะ
แล้วก็ปัดขนตา
อันนี้แป้งนะคะอันนี้แป้
อันนี้ไว้ทาตัวเจ้าสาว
ง
อ๋อโกลโกลนิดนึง
อ๋อรุ่นนี้ที่มันวิงวิงใช่ไหม
ใช่นิดนึงค่ะแล้วก็เป็นพวกอันนี้แป้งฝุ่นทาหน้าแล้วก็เป็นอายแชโดว์เนื้อครีมแล้วก็อายไลเนอร์เจลอะไรที่เป็นครีมเป็นเจลจะอยู่ในนี้
แล้วมีอะไรอีก ค่ะ อ๋อ
ใช่ ซึ่งแบบบางตัวก็ดีบางตัวก็ไม่ดีก็ทิ้งไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ปะปน ปะปนกันไป
แล้วก็มีอายไลเนอร์แบบถ้าเป็นพวกอายไลเนอร์ที่เป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในนี้ก็มีพวก
ค่ะ
อันนี้จะเป็น base สำหรับทาตาถ้าแบบใช้พวก
ค่ะ
shimmer นะตัวนี้ใช้ดีมาก
กาวติดขนตาปลอมด้วย
ยี่ห้ออะไรนะ LA Splash
อ๋อก็คือเอาตัวนี้ลงก่อนแล้วก็ค่อยใช้พวก
Lash Splash Lash
shimmer ลง
ใช่ค่ะมันเหมือนกาวเลยอะตัวเนี้ย
แล้วมันแห้งเร็วไหมจ๊ะคือก่อนที่เราจะ
ซื้อที่ แห้งเร็วค่ะ
เอา shimmer ลงตามเนี่ย
แห้งเร็ว
แสดงว่าเราก็ต้องเตรียม shimmer ให้พร้อม่ก่อนพอทานี้ปุ๊บก็จบ
ใช ใช่
shimmer เลย
คือมันก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นนะคะแต่แบบถ้าทิ้งไว้อะมันจะแห้งแต่คือถ้าเป็นอายแชโดว์พวกเนื้อที่เป็น
อ๋อ
shimmer อันเนี้ย work นะคะ
ค่ะแล้วก็นี่มี กาวติดขนตาปลอมที่ทุกคนต้องมีนะยี่ห้อเนี้ยโอ้
ใช่ ใช่ ยี่ห้ออื่นก็แบบเคลี้ยงทิ้งอะซื้อมาก็เคลี้ยงทิ้งแล้วอันเนี้ยแหละจบ
ไป ค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยอันไหนถือว่าเป็น item ถูกและดี
ถูกและดีใช่ไหมคะคู่ควรแล้วควรจะมี
ที่คู่ควรค่ะอันไหนคะ เชื่อว่าตอนเนี้ยทุกคนกำลังรอจดอยู่แน่ๆ
<laughs> อุ้ยเชื่อว่าหลายคนคงดูแบบคลิปเราไปบ้างแล้วเพราะว่าเราทำ
เดี๋ยวจะไปซื้อตามใช่ไหม อ่ะอันไหน
favorite ประจำปีทุกปีนะคะก็จะเป็นดินสอเขียนขอบตาค่ะซึ่งใช้มาแบบปีหนึ่งนี้ใช้ประมาณ10กว่าแท่งอะค่ะ
ค่ะ
เยอะมาก
ใช่ของเหมยลินดา
ของอะไรคะเนี่ย เมลินดาอะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อเมลินดา
<laughs> เหมยเราเรียกเหมย
เหมยค่ะ
เมลินดา
ใช่เมลินดานั่นแหละ
โอ้ดูดิปัดปุ๊บติดเลยอ่ะ
คือสีมัน
อันนี้คือติดทนด้วยใช่ไหมคะ
ติดโทนแล้วสีแน่นแล้วเขียนง่ายแล้วมันจะดำสนิทแต่ข้อเสียมันก็คือเหลาและหักง่ายเนื้อด้วยความที่เนื้อมันนิ่มเกินไปใช
มีหน้าเนี่ยก็เป็นสภาพที่หักแล้ว
่ ใช่ต้องคือแบบใช้เสร็จปุ๊บเขียนข้างนึงเสร็จต้องเหลาอ่ะ
แอบดูหน่อย
แล้ว item ไหนที่มันเลอค่าถึงแม้ว่าจะแพง
เลอค่าค่ะได้อันนี้
ก็จะยอมซื้อ
ก็จะมี2ตัวนี้นะคะก็จะตัวแรกจะเป็นอันนี้
คืออะไร คะ
Bobbi Brown Extra Eye Repair Cream ซึ่งหมดพอดีเลยอะ <laughs> ต้องซื้อ
มันอันนี้ใช้ทำอะไร
ใช้สำหรับลงเป็น base เหมือนกับแบบเป็น eye cream ที่บำรุงแล้วก็เป็น base ด้วยสำหรับใต้ตาก่อนที่เราจะลงคอนซีลเลอร์จะเหมาะมากสำหรับคนที่มีพวกริ้วรอยใต้ตาแบบเล็กๆมันจะเป็นเหมือนกับตัวเติมเต็มริ้วรอยก่อนที่เรา
เหมือนฟิลเลอร์
ใช่เหมือนฟิลเลอร์
เข้าไปแปะไว้ก่อน
ใช่ถูกอันนี้ใช้มา 4-5 กระปุกแล้ว
ค่ะตัวนี้ อือฮะ
ตกประมาณ3-4 พันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ จะเป็นตัวนี้ รองพื้นที่แบบรุ่น Extra Formula ของ Cover Mark ซึ่งแบบที่จะบอกว่ามันจะช่วยให้งานมันจบเร็วมากเลยเพราะว่าเนื้อแบบเนื้อมันความจริงใช้แค่นิดเดียวอะค่ะสามารถสร้าง texture ที่แบบปกปิดได้ดีแล้วก็ถ้าเกิด แบบบางคนหน้าลายมาก
หน้าลาย
<laughs> หน้าลาย
น่ารัก
หน้าลาย
หน้าลายอะค่ะเป็นลายอะค่ะ
อ่า
<laughs> หน้าแบบ
มีหลายสีอะไรอย่างนี้ด้วย
รอยเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าหน้าลายเนี่ยก็จะมีอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเป็นคนผิวบางแล้วก็จะเห็นพวก
ก็
เส้นเลือด
เส้นเลือดอะไรอย่างงี้
ใช่ก็มีค่ะก็มัน
เป็นอีกหนึ่งฉีก
ใช่ตัวนี้จะปกปิดได้ดีมากคือแบบเราไม่ต้องใช้อะไรหลายอย่างเลยบางคนแบบบางช่างบางคนแบบใช้
อ่าฮะ
base หนึ่ง base สอง base สามรองพื้นคอนซีลเลอร์คือมันยิ่งทำให้มันหลาย
เยอะไปหมด
layer มันจะทำให้ดูหนาแล้วก็พอระหว่างวันอ่ะ มันจะแบบดูไม่ดีอะค่ะเออคราวนี้
อืมแพ็กกี้นู่นนี่
ใช่มันจะ crack แล้วก็มันจะเป็นคราบได้ง่ายบางทีเราเลือกสีถ้าเกิดว่าคอนซีลเลอร์กับรองพื้นไม่ตรงกันมันก็ยิ่งทำให้ finishing ออกมาแบบถ่ายรูปมันสีมันไม่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเราเลือกรองพื้นที่ปกปิดเลยทีเดียวมันก็ทำให้งานง่ายแต่ราคาก็โหด
อืม
อืม
3,900กระปุกเนี้ย
อืม
อืม
มีเทคนิคในการเลือกซื้อไหมคะ
ค่ะ เทคนิคในการเลือกซื้อใช่ไหมคะก่อนอื่นเลยเนี่ยคือหลักๆเนี่ยอย่างที่จะบอกว่า เป็นช่างฟรีแลนซ์เนี่ยคือแต่งหน้าแนวสวยงามซะส่วนมากใช่ไหมคะส่วนมากก็จะเป็นงานเจ้าสาวเพราะฉะนั้นสีที่เราเลือกก็จะเป็นสีที่แบบมันไม่หนีกันมากมันก็จะเป็นโทนธรรมชาติหรือแบบ สีแบบไม่ได้โดดเด่นไม่ใช่แบบว่าสีม่วงสีฟ้าสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสีที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันหรือแบบใช้สำหรับแต่งออกงานแต่งเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนมาก
ค่ะ
ก็หลังจากที่เราพามาบุกบ้านทลายกรุแล้วก็มารื้อของของ Jack MakeUp แล้วนะคะ ก็คิดว่าสาวๆน่าจะได้เทคนิคบางอย่างหรือหลายๆอย่าง
อ่า
แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจในการที่จะหยอดกระปุกช้อปปิ้งต่อไป
อืม
หรืออาจจะไม่ได้เหลือเงินในกระเป๋าอีกต่อไปนะคะ
<laughs>
เพราะว่าจะวิ่งไปซื้อตามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่แล้วที่สำคัญเราก็รู้แล้วว่าเนี่ยแขกรับเชิญของเราเนี่ยชอบใช้อันไหนและอันไหนเด็ดอันไหนโดน
อืม อืม
ใช
ก็ถือว่าเก็บข้อมูลกันไปครบถ้วนแล้วนะ
่ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณพี่แจ็คมากเลยนะคะที่ให้เรามาทลายกรุในครั้งนี้ขอบคุณมากค
ยินดีค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะยินดี
่ะ
คะแต่ทีนี้
อืม
พี่อยากรู้ว่า พี่แจ็คนั่นเองเนี่ยจะกล้าที่จะ
กลายเป็นพี่แจ็คนั่นเอง
แบบ
ชื่อใหม่
ล้างหน้าหรือเปล่าโชว์หน้า
โชว์หน้าสดหรือเปล่า
เออถามก่อน
โชว์หน้าสด
หน้าเปลือยเลย
หน้าสด
นี่ฉันเพิ่งเติมไปให้ลบอีกแล้ว
กล้าหรือเปล่า
กล้าสิคะ
คือแบบเรารู้วิธีแต่งแล้วแต่งเข้าไปเราก็อยากรู้ว่าวิธีเอาออกเนี่ยเอาออกยังไง
เออ
วิธีเอาออกนะได้เลย
ใช่
กล้าไหม
กล้า
อ่ะถ้ากล้าอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ
หน้าสวยจะตาย
โยนพี่แจ็คเนี่ยเข้าในช่วงนี้ของเราเลยค่ะนั่นก็คือ Make Up Make Off ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะจากกันในวันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าเทปหน้าเนี่ยจะเป็นแขกรับเชิญคนไหนเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะกับรายการโต๊ะเครื่องป้าค่ะสำหรับวันนี้เราสามคนนะคะก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ